เฮ้ยอัดได้ด้วยเว้ย
เอ้ากดรีโมทอ่านได้เลยเหรอ
เออ
เออเข้าท่าเว้ย
อืมเออเออดีจริงอ่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับคุณนุ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณนุมีอะไรเล่าเยอะ
ผมผมผมไม่ใช่นุผมป๊อย อวอร์ดเรียกผมป๊อย อวอร์ด
โอเคครับ
นุใครๆก็รู้จักแต่ป๊อย อวอร์ดผู้คนยังไม่รู้จัก เรียกผมว่าป๊อย อวอร์ดแล้วกัน
อ่าวันเดียวเจ็ดคลิป
วันเดียวเจ็ดคลิป
เจ็ดคลิป
ป้อยดีไม่มีรางวัลป้อยไม่ดีมีรางวัลเพราะเราคือป๊อย อวอร์ด
คุณนุ
ดราม่า
ด่ามา แรงบันดาลใจเปิดช่องนี้เพราะอะไรครับ
ผมเชื่อว่าต่อไปในอนาคตมนุษย์เนี่ยจะไม่ด่ากันด้วยภาษาพวกนี้ละ
อ๋อ
อะไรก็ เอ ไอ อะไรก็ เอ ไอ
อ๋อ
ยุ่งเลยดิเราด่ากันมาตั้งหลายร้อยปีแล้วมันจะมาหายไปเพราะ เอ ไอ ไม่ได้ผมต้องเก็บมันไว้
อ๋อ
ต่อไปผมจะไปหามันได้ยังไงไอ้คำด่าพวกเนี้ย
คือคอนเซปต์ของช่องคุณนุก็คือเป็นช่องที่รวบรวมคำด่าให้มากที่สุดในโลกใบนี้
ถูกต้อง
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามคุณด่ามาเดี๋ยวผมไปแกะเอง
โอเค
อ่าใครไปดาวอังคารใครไปดาวอังคารมาเก็บ พวกดาวอังคารเขาด่ากันยังไงเก็บลงมาให้ด้วย
โอเคครับ
ครับ
ครับขอขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ